เมนูอะหยังน้อแม่ไข้หัวจนต้องแข็ง
โอ้มาชอบพาสวัสดีเจ้า
คลิปนี้ป้อกับแม่จะมาลองทำข้าวมันไก่เตื้อแรกในชีวิตนะเจ้า เข้าไปค้นพอสูตรในเน็ตป้อบอกมันจะไปมีอะหยังเดี๋ยวจะแยะให้พอ ตั้งแต่ใหญ่มาน้องพรีมก็ยังบ่เคยหันป้อกับแม่ทำข้าวมันไก่มาก่อน รสชาติจะเป็นจะได้เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะเจ้า ป้อก็เอาไก่ไปต้มกับเครื่องตามที่หัน ส่วนแม่ก็มีหน้าที่ปั่นเครื่องเพื่อจะเอามาทำเป็นน้ำจิ้มไก่ มีใส่เต้าเจี้ยว ซอส แล้วก็ซีอิ๊วดำ ปั่นตัวกันกับน้ำตาลปี๊บ พริกข่ากระเทียมและกระเทียมดอง อันนี้ของส้มนะเจ้าบีบมะนาวลงไป ต่อไปเป็นเครื่องตำสูตรเดียวในโลก มีใส่เม็ดผักป้อม หอมแดงและก็ขมิ้น ขอบอกว่าอินดี้สุดๆ ตึงบ่กึดถึงหน้าลูกตอนจะกินเลยเนาะ ไก่ต้มกระสุกแล้ว นี่มีนกน้ำแข็งกับเปิ้นตัวบัธรรมดาป้าปาก็ตักโครงไก่ขึ้นมา เทน้ำซุปเอามาพักไว้ก่อน ขั้นตอนนี้ก็เอาหนังเอามันไก่มาเรียกน้ำมัน จากนั้นก็เอาเครื่องตำลงไปคั่ว ช่วงนี้กลิ่นก็จะเริ่มหอมๆแล้วนะเจ้า ป้อก็เด็ดเอาใบมะกรูดมาใส่ แม่ก็อดไข้หัวบ่ได้ข้าวมันไก่ที่ไหนเพิ่นใส่ใบมะกรูดกัน มีแผวน้ำล้างครกปุ้นนะเจ้าไก่แหมลายสุกแล้วป้อก็ตักปิ้นขึ้นมา
พอ
น้ำแห้งไปก็เติมน้ำซุปแห่น้อย เสร็จแล้วก็ปิดฝาอบไว้ ช่วงนี้กลิ่นหอมขนาดเลยนะเจ้า จะไปประมาทเน้อสูตรนี้นะ พอเนื้อไก่มันสุกสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ป้อก็บอกตักไก่ขึ้นมาพักไว้ ใส่ข้าวสารที่ล้างน้ำแล้วลงไป
ใส่
น้ำซุปที่เหลือก็เติมตอยลงไปเลยเจ้า มันกวนน้อยหนึ่งบ่ให้ข้าวติดก้นหม้อ ขั้นตอนตรงนี้สำคัญมากนะเจ้า ถ้าเราใส่น้ำน้อยไปข้าวจะไหม้บะตันซุก พอบีบเม็ดข้าวสารหักครึ่งได้แล้วเราก็ใส่ไก่ตกแต่งท็อปปิ้งลงไป บะท็อปบะปิ้งมาแล้วเทลงไปเลย ปอบอกเขาอยากกินข้าวแล้ว ปิดฝารอสักกำฝนก็มาพอดีนะเจ้า เย็นเย็นม่วนม่วนๆปืนก็จะเปียะน้อยๆข้าวมันไก่ก็สุกพอดี หน้าตาน่ากินขนาดเลยเจ้าตอนนี้ มาเดี๋ยวเรามาลองจิ้มกันเลยนะเจ้า จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม อ่ารสชาติกับความหอมถือว่าผ่านเลยนะเจ้าสูตรนี้ มี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจ ลองเอาไปทำกินกันดูนะเจ้า